สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิชาหลักการจัดการในหัวข้อเรื่อง คุณลักษณะของผู้จัดการที่ดี ห้า ประการ เชิญรับชมรับฟังได้ในบัดนี้ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ในบ่ายวันหนึ่ง ณ ห้อง สองสองศูนย์เจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
อ้าวอ้าวมาเซ็นชื่อ วันนี้ครูมีลูกอมมาแจก หยิบไปคนละเม็ดนะ
แกแกได้เลขอะไรอะ
ฉันได้เลขสาม
อ้าวเหมือนกันเลยอะ
ใครได้ลูกอมไปแล้ว ดูสิว่าได้ยี่ห้ออะไร จับกลุ่มตามนั้น
โถ่เอ้ยอุตส่าห์ดีใจได้เลขเหมือนกันอาจารย์
เดี๋ยวผมจะส่งหัวข้องานให้ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
ในเย็นวันหนึ่ง
แกเห็นหัวข้อที่กลุ่มเราได้หรือยังอะ
ยังเลยยังเลย กลุ่มเราได้หัวข้ออะไรหรอ
กลุ่มเราได้หัวข้อคุณลักษณะของผู้จัดการที่ดี ห้า ประการ
เอ๊ะ แล้วมันมีอะไรบ้างนะ ตั้งห้าประการเนี่ย
ฉันกำลังหาอยู่ เดี๋ยวถ้าเจอยังไง ฉันจะส่งให้แกดูนะ
โอเค ตามนั้นเลย
นี่ไงแก คุณลักษณะของผู้จัดการที่ดี ห้า ประการ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการองค์กร เป็นคุณลักษณะพื้นฐานของผู้บริหาร มีความสามารถในการปกครอง บังคับบัญชา ผู้ร่วมงาน ความสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม มีความสามารถในการวางแผนองค์กรเพื่อพัฒนาองค์กรไปสู่เป้าหมาย การวางคนได้เหมาะสมกับงาน มีการสร้างทีมงานที่เข้มแข็ง มีความริเริ่มสร้างสรรค์ มีความรอบคอบ สอง ด้านบุคลิกภาพ ควรมีบุคลิกภาพที่ดี โดยเฉพาะความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดี มีความเชื่อมั่นในตนเอง แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ซึ่งจะเป็นคุณลักษณะที่สำคัญที่ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีความเลื่อมใสศรัทธา สาม ด้านภาวะผู้นำ ควรมีความสามารถในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีความสามารถในการวินิจฉัยสั่งงานและมอบหมายงานให้ผู้อื่นปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว มีความสามารถในการให้คำแนะนำการแก้ปัญ หาการบริหารในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการมีภาวะผู้นำสูงจะส่งผลต่อการบริหารจัดการให้หน่วยงานดำเนินการไปสู่เป้าหมาย มีความสามารถในการแก้ไขขจัดความขัดแย้งในองค์กร สี่ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่การงาน มีความสำนึกรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายขององค์กร มีความยุติธรรมและสามารถปฏิบัติต่อผู้ร่วมงานได้อย่างเสมอภาค มีความสามารถในการวิเคราะห์ปัญหาและแก้ไขได้อย่างมีเหตุผล ห้า ด้านอื่นๆ ผู้จัดการที่ดีต้องมีความกล้า ทั้งกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ และกล้าเปลี่ยนแปลง เป็นนักประสานสามารถประสานความร่วมมือระหว่างองค์กรได้
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง งั้นถ้าเราจะเป็นผู้จัดการที่ดีได้ เราก็ต้องรู้จักบริหารให้เป็น มีบุคลิกภาพที่ดี มีภาวะความเป็นผู้นำสูง ต้องมีคุณธรรมจริยธรรม และที่สำคัญ ต้องกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจด้วย คำเตือนผู้นำมีหลายแบบ แต่ละแบบมีดีและมีเสีย ไม่มีวิธีที่ดีที่สุด This is not best way ผู้นำที่ฉลาดคือผู้ที่รู้จักเลือกใช้ภาวะผู้นำให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์บุคคลและสภาพแวดล้อม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในเรื่องคุณลักษณะของผู้จัดการที่ดี ห้า ประการ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้รับความรู้จากวิดีโอสาระน่ารู้คลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ
Let's go. S I S T T T A R. Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You heard me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back. Got your back. Got, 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 got your back.
말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해. 사랑한다는 말 그리 어렵니? 한마디 말이면 되는 걸. 너 자꾸 변해가. 나도 이젠 조금 지쳐가. 어. 시간이 갈수록 더 모르겠어. 좋아질수록 나는 더 아픈데. 날 좀 바라봐. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 무슨 사랑을 알아. 내 맘만 아파. Oh my boy.